กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผม Pcn TV นะครับ นี้มาหาไฮไลท์อีกเช่นเคยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PCN ด้วยนะครับ ไป เปิดเกมแรกเราจะได้กี่หัวกันเนี่ย ไปครับ นี่คือการเล่นครั้งแรกของวันนะครับ เพราะว่าเรียนออนไลน์ครับ มัวแต่เรียนออนไลน์เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ช่วงนี้ นานๆก็ได้ทำคลิปหนึ่งก็ดีใจแล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่โอ้ลากไม่ขึ้นเลยครับทุกคน มาจะโดนไหม ลากไป หัวแตก มาลาก นี่เอาไม่โดนเฮ้ยนี่มันมาแล้ว1 2 3 เม็ดแตก ไม่จะมัวครับน้องๆนั่นไงอยู่ตรงหน้ายิง โอ้เก็บ3เหรอเนี่ย โหดเกิน มา เราซื้ออะไรดีครับทุกคน UMP ดีไหม น่าจะ UMP นะทุกคนนะ เพราะว่า UMP skin ใหม่ก็เห่อแล้วกัน เห่อเล่นนะครับ skin นี้เป็น skin แรกของ UMP นะครับ ปิดเสียงก่อนดีกว่าปิดแล้วครับทุกคน มาโปรกันดีกว่า เอ้าโผล่เร็วจังครับเนี่ย ออกมาสิ เดี๋ยวก็ยิงเลย เอาเฮ้ย อัดตัวไปดี อัดตัวไปดี ไม่ตายเฉย เอาโดดลงมา ยิง ได้1 damage ว่าไงครับทุกคน เอาคันออกมาทำไมเนี่ย เก็บของก่อนดีกว่า มายิงยิงอัดตัว อัดตัว มา โอ้โห เพื่อนรัดอะครับ เอาไง ยิง ลากหัว เอาไม่โดน นี่ เก็บตัวนี้ดีกว่า ซ้ำแม่งเลย นี่ ตายไปซะ พวกนี้ มาต่อกันครับทุกคน มาซื้ออะไรอัพก็ไอวออะไรก็ซื้อมาหมดแล้วครับ ตอนนี้ ก็พอดีรวยอะครับ ถ้าเป็นเงินในชีวิตจริงนี่โอ้โห สุดยอดเลยครับ ไปกันต่อครับทุกคนปะโถไป แบบชิวๆครับ มาครับแบบชิวๆ
You're stupid.
ผมกลัวว่าจะมีตัวที่โผล่ออกมานี่แหละครับ เอาไม่มี บาย ไปกันต่อ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ หรือตรงไหน เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่ฐานครับทุกคน ไปยิงไป เอาล้มเฉย เพื่อนลาดอีกแล้วครับทุกคน มา นี่นั่นไง ยิงไม่โดนอีก โอ้โห ลากหัวไปแบบชิวๆอะครับ มา โอ้ นั่นไง เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เอาลากไกลเกินครับ เอาโดนหัวด้วย โดนหัวด้วย โอ้โห โดนเพื่อนรัดอีกแล้วอะครับ ปะโถเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่มีเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่า รถวิ่งเยอะครับ ช่วงนี้ นั่นไง เอาอีกแล้วครับทุกคน มา ซื้อปืนอะไรก็จำชื่อไม่ได้ครับ ไม่ได้เล่นนานเลยจำชื่อไม่ได้ครับ ไป Highlight ดีกว่าครับทุกคน จะใช้กี่เม็ดกันเชียวเนี่ย หัวละเม็ดเลยไหมทุกคน ไป มา ว่าไงครับจังหวะนี้ นั่นไง ยิงไม่โดน ยิง ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน โอ้ กลัวจะโดนนะ ไอ้นี่ นั่นไงอยู่กำแพงนั่นไง เอามาครับจังหวะนี้ ลากไปสิครับ ล้มไปดี อัดหัวล้มไปดีวะโธ่ นี่เพื่อนซ้ำให้ เอ้า นั่นไงมีตัวหนึ่งครับทุกคน เราจะไปดักตรงนี้นะ หรือมาไปดักดีนะ โอ้นั่นไงครับ โอ้โห ลากไม่ขึ้นอีกแล้ว นั่นไง มันเล่นผมซะยับเลย เอ้า ไอ้วอตตั้ง2ลูกเฉยเลย ไปทุกคน ลุย ไป โดดออกมาสิ โดดออกมาสิ โดดออกมาไหม โดดออกมาจริงๆครับ เอ้ย จับตายครับทุกคน เยโด ชนะด้วย โอ้โห ไม่ต้องแอคครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Pcn TV ด้วยนะครับ